จะให้รางวัลอะไรกับคนที่รอติดตาม <laughs> อย่ากอกตาได้ไหม ทำตัวให้มันดีๆหน่อย
จะทำตัวเป็นคนดีได้ไหม
พี่อะทำตัวไม่ดี ทุกวันนี้ทำตัวเป็นคนดีได้แล้ว
ดีไม่รู้จะดียังไงแล้วดีไปใครคนอื่นก็ไม่เห็น
อืม
โดยเฉพาะมึง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก็ร้องไห้โชว์
ถ้าพี่ ถ้าพี่ดีจริงเดี๋ยวก็เห็นเองไงแต่ตอนนี้
มันไม่ดีตรงไหนอ่ะเอาดี
เอาดีๆปะ
ๆอะไร
ตรง
<laughs> นี่
<laughs> ตรงเลยตอนเนี้ย
ช่วยเหลือทุกอย่าง ทำให้ทุกอย่างคืออะไรให้คำแนะนำทุกอย่าง
ด่าเก่ง
หรือไม่จริง
พี่ชอบพูดไม่ดีอ่ะ
เอา ก็ สอนไม่เคยจำไม่เคยจะฟัง
มิกมิกดื้อตรงไหนอ่ะบอกที
อ่าอ่าเดี๋ยวงอนอีกเดี๋ยวงอนอีกเออเออพอแล้วพอแล้ว
อย่าว่าฉัน อยากจะแคปแชทให้ดู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา